ด้วยก็แล้วแต่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการแสดงความเห็นนะครับในประเด็นที่ไม่เห็นด้วยต่างๆต่อร่างของคุณพริษฐ์และร่างที่เสนอโดยพรรคประชาชนนะครับ เพื่อเป็นการรักษาบรรยากาศกับท่านประธานผมจะขออนุญาตเลือกตอบเฉพาะประเด็นสำคัญสำคัญ ประเด็นใหญ่ๆครับ ส่วนประเด็นอะไรที่อาจจะไม่ได้มีสาระในรายละเอียด อย่างเช่นในเรื่องของคำขู่ ประเภทที่ว่าพรรคประชาชนต้องไปหาชื่อพรรคการเมืองใหม่หรือไม่ ผมขออนุญาตสงวนเวลาในที่ประชุมสภาแห่งนี้ไม่ให้ตอบนะครับแล้วก็ไม่อยากจะเอ่ยชื่อนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาในที่ประชุมของสภา ประเด็นแรกครับท่านประธานในเรื่องของข้อห่วงใยของท่านกรวีปริศนานันทกุลนะครับตั้งแต่เมื่อวาน ที่ท่านได้มีประโยคคำพูดนะครับผมขออนุญาตโค้ดคำพูดมาเป็นคำต่อคำ นะครับท่านได้มีการพูดบอกว่า อย่าเพ้อฝันมากครับ และท่านเองอยากจะชวนทุกๆคน มามองโลกตามความเป็นจริง อีกหนึ่งประโยคครับท่านบอกว่าท่านมุ่งหวัง